ครับก็ขณะนี้นะฮะ รถดับเพลิงนะครับ งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองพิชัยนะครับ แล้วก็รถสมาคมกู้ภัยนครลำปางนะครับ ได้มาใน ที่เกิดเหตุนะครับ ได้เกิด เพลิงไหม้นะครับ รถยนต์เก๋งนะครับ ผม สีทองนะครับ ตอนนี้ก็มีเจ้าหน้าที่ งานป้องกันภัยและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ เทศบาลเมืองพิชัย นะครับ อาสาป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนเทศบาลพิชัยนะครับ แล้วก็สมาคมกู้ภัย นครลำปางนะครับ ผมได้มาถึงในที่เกิดเหตุนะครับ ก็ได้ตรวจสอบนะครับ โดยมีพนักงานนะของร้านอาหาร ดับเพลิงไปที่เรียบร้อยนะครับ บริเวณด้านหน้าได้รับความเสียหายนะครับ เรื่องต้นนะครับ เครื่องยนต์แล้วก็บริเวณด้านหน้านะฮะได้ถูกไฟไหม้นะครับ ได้รับความเสียหายนะครับ ผม ก็เจ้าหน้าที่นะครับ ได้มาตรวจสอบอยู่นะครับ ที่บริเวณจุดที่เกิดเหตุนะครับ ผม
แต่มันไม่กล้าเปิดอ่ะ แต่เมื่อกี้คนไฟขึ้นเลยใช่ไหมเนี่ยเพิ่งจะขึ้น